เทอรลี่แล้วหรอไปสนีหรือว่ายังไงไลูกน้องมาแล้วทาง,งานเร็วแว้นมอเตอร์ไซค์ด้วยนะแกไปธนาคารนี่แกเอาเมอเตอร์ไซค์ไปหรอ,หรอแล้วเป็นถุงอย่างนั้นเลยหรอหรอ่าคือคนดูดิฉันลูกน้องดิฉันไม่ใจได้ไหมดูดิฉันให้ไปกดเงินนะแล้วกดมาเท่าไหร่ดูดิฉันไม่ได้ไปเองนะแต่ให้ลูกน้องไป แว่นมอเตอร์ไซค์ไปด้วยใช่ค่ะแกเหมือนไปเซเว่นหน้าปัดจอยอ่ะเนะเาะมาบอกมาส่งค่ะมาบอกมาส่งเป็นอะไรคะนี่ค่ะจุดดีจังละพาขาวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดะเดะไม่ชอบให้ฮาวอันนี้เหรอใช่ค่ะแต <c oughs> ดีใจดีไหมไม่น่าดีใจหรอก อค่ะสมุดทำไมเยอะจังสมุดนะคะอ๋อนีดเหรอจบนะคะจบภารกิจวันนี้นะคะตอนนี้เดี๋ยวไปคอดตาได้ค่ะค่ะเออแล้วก็ถอนมาให้อะไรไม่อะไรพนักงานถามว่ามาทำไมคะมาถอนเงินค่ะไปกดดูบัญชีเป็นล้านเลยเหรอเอาไหนดูหน้านีิดูหน้าคนมาถอนนิเป็นล้านเลยเหรอเหทำไมเลียนหน้าทำไมหน้าแบบนี้ไม่สามารถมีเงินเป็นล้านเหรอคะนะอคิดว่าเออมีอยู่ในบัญชีแค่สองหมื่นก็หรูแล้วไปแล้วค่ะบอสโอเคขอบคุณค่ะ โอ้ยขอขอถือขอจับให้มันเป็นฝันมือก่อนเถอะทุกคนไม่ได้ใช้แล้วก็ไม่ได้อวดไม่ได้โอ้อะไรค้างเงินเขาทั้งนั้นเรียกที่บอกไงค่ากําแพงค่ากําแพงเก้าแสนกว่าบาทแล้วยังไม่หมดด้วยนะนี่ต่ออีกนีต่ออีกอเดี๋ยวโทรเดี๋ยวโทรเรียกเดี๋ยวโทรเรียกที่น้ามาเอาลากก่อนโอ้ได้เห็นเงินได้เห็นเงินไม่ถึงสิบนาที ลาก่อนนะคะเอออ่ะยิ่งจา่ายยิ่งมียิ่งให้ยิ่งได้สาธุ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 อืมจบ <c oughs> ทุกคนเดี๋ยวโทรหาเจนน้ำอี่ยที่บอกขอ้าให้เข้ามาเอาตังค์ขอจะเอาตังค์เปล่าเจนน้ำที่มาจะเอาตังค์ไหมถ้าเ,าเอารีบเข้ามา เออถ่ายไว้ก <cat on subscriber> ่อนยังไม่ได้ใช้ถ่ายไว้ก็ยังดีตาท้าเคยเห็นเงินร้านไหมมีอ่ะครัเห็นเมีอ่ะคล้ายเงินเราค่ะเงินช่างเขาเงินช่างเงินเราเงินเราเงินเรางานเขาแค่ ก็เห็นเงินละไหมขอกอดก่อนได้ไหมขอกอดก่อนสัก5านาทีนั่นแบลเป็นตีล้านเลยอ๋อวันนั้นพ่อเขาบอกวันนั้นเขาแบกไป็นี้านเยอะกว่านี้โซหาเจน่าเลยบอกว่าเองเงงรวยๆทุกคน ขอให้เราได้กลับคืนมาร้อยเท่าพันเท่านะคะเออน <c oughs> ะพนักง,งานดิฉันไปถอนตังค์ขับมอเตอร์ไซค์ไปพนักง,งานดิฉันให้มน,น <c oughs> ไปเบิกตังค์มันขับมอเตอร์ไซค์ไปนี่แล้วค่ะเอะะเอเ <c oughs> <c oughs> ราทุกคนนะ <c oughs> เนาะการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดก็คือการลงทุนให้กับตัวเองนะคะ <c oughs> เออเราจะไม่มีอะไรก็ได้แต่เราต้องมีบ้านอยู่มีบ้านอยู่ นะครับมีที่ดินทํากินนะมีบ้านไว้อยู่ไว้สุกหัวนอนนะคะมีที่ทํางานนะความความมั่นคงของชีวิตนะซื้ออย่างอื่นซื้อได้ซื้ออะไรหลายอย่างมีแต่หมดมูลค่านะคะับพูดตรงๆรู้ตัวนะไม่ใช่ว่าไม่รู้ตัวซื้อรถซื้อลาซื้อของแบรนด์เนมนะซื้อของแบรนด์เนมเก็บไว้มีแต่ราคาลงราคาลงทุกวันขาดทุน ยิ่งอยู่นานยิ่งขัดทุนนะแต่ที่ดินตื้อไว้แล้ววันยิ่งมีมูลค่านะทำบ้านครั้งเดียวอยู่ไปจนตลอดชีวิตมีบ้านนีที่ดินทำกินพอหยันดิฉันโพสเมื่อวานไงดิฉันโพสเมื่อวานไงทุกคนไม่เห็นเลยดิฉันโพสเมื่อวานไม่อายทำกินไม่อายทำกินไม่สิ้นช่องทางทำเงินแต่ใดถ้าเราไม่อายทำกินเราไม่มีทางสิ้นช่องช่องทางทำเงินครับ สุดนะาตาวินทเทเตทนังคนมีความขยันย่อมหาทรัพย์ได้ดิฉันเชื่อแบบนี้คนมีความขยันย่อมหาทรัพย์ได้ค่ะคนขี้เกียจติดสบ,บายคนขี้เกียจติดสบ,บายหาเงินไม่ได้หรอกเยนี่คอนเทนต์นนะเห็นปะคอนเทนต์เด็กวัยรุ่นนะ่ะนี่เขาไปถามเด็กกันได้เงินไปโรงเรียนวันเท่าไหร่แม่ให้ไปเท่าไหร่บางคนหนึ่งแม่ให้ไปอาทิตย์ละอาทิตย์ละ 5, ห้าพันวดกัน อาทิตย์ละห้าพันอาทิตย์ละหมื่นโลกสบายตั้งแต่เด็กเด็กไม่มีภูมิคุ้มกันไม่เคยไม่เคยรู้สึกแบบน้อยเนื้อต่ําใจนะดีใจนะที่ว่าเกิดมาจนเนี่ยดีใจนะที่ตัวเองเกิดมาจนเพราะว่ามันมีโอกาสให้เราได้แบบได้สู้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่เลยได้ใช้ตติปัญญาความสามารถได้ดินน้นรนได้เรียนรู้รสชาติการใช้ชีวิตได้ประสบการณ์นะ ถ้าเกิดมารวยป่านนี้คงเป็นง่อยแล้วไม่รู้จักคุณค่างเงินตอนนี้คงกลายเป็นเด็กที่ไม่รู้จากคุณค่างเงินเสพสุขไปวันวันติดสบายหนักไม่เอาเบาไม่สู้นะจริงต้องขอบคุณพ่อแม่นะที่สอนให้เราลำบากเกิดเป็นคนจนนะเออไม่มีอะไรให้นะั่นแหละไม่มีอะไรให้นะั่นแหละคือการให้ที่ยิ่งใหญ่อจริง ขอกอดก่อนไม่ใช่อะไรนะกอดก่อนเพราะเดี๋ยวช่างเ็าจะมาเอาตังค์เลยกอดให้มันหายเหนื่อยก่อนที่ทำงานขายปลามาเนี่ยขายปลามากี่เดือนเนี่ยสองสามเดือนเนี่ยเนี่ยได้เงินมาก้อนหนึ่งคุ้มบปล่านะทุกคนปลาอินตีเงินล้านปลาอินตีเงินล้านของจริงแล้วคนดูถูกไงเนี่ย,ยขายปลาเค็มเป็นแม่ค้าขายปลาเค็มทนายคนหนึ่งมัน,ม,นมันดา่ามันว่าดิฉันมันไม่ได้ด่าหรอกมันแตะ จะไปเรียนเก้าศึกมาขายปลาเค็มมึงว่าความมึงได้เงินเท่ากูปะล่ะกูขายปลาทุกวันกูได้เงินนะกูได้เงินนะกูบอกให้ดีไม่ดีอะ่ะมึงจะได้เงินจากกูด้วยตามนะถ้ากูจ้างมึงว่าความเนี่ยเอออะไรมงคนแบบจ้าปเรียนเก้าศึกมาขายปลาเค็มทำไม,มทำไมขายปลาเค็มแล้วทำไมเขาเ่ไงมีตังขายปลาเค็มแล้วก็มีเงินไงทำไมอะ นะการงานสุจริตตัมมาอาชีวะอีกตั้งหากนะยุคนี้ไม่ไปไม่ไปหลอกลวงใครไม่ไปป้นไปจี้ไปคดไปโกงใครภูมิใจกล้าอวดด้วยเนี่ยเพราะว่ามันเป็นความภูมิใจไม่กลัวเลยจะตรวจสอบก็ได้เสียภาษีตลอดมีสำนักบ,บัญชีทำบัญชีให้ไม่เคยบ่ายเบียงเสียภาษีเป็นล้านไม่เคยบ่ายเบียงค่ะถึงเวลาก็เสีย กล้าอวดเพราะมันเป็นเงินสะอาดเงินไม่ใช่แบงค์เทานะคะเนี่ยเงินไม่ใช่แบงค์เทานะเป็นแบงค์ขาวนะมันเป็นเงินสะอาดมากนัินที่มาจากสัมมาอาชีวะใช่ไหมทุกคนอพูดเยอะไม่ใช่อะไรหรอกเนี่ยไอ้เงี้ยคิดไงไหนๆก็แบบถือละนะคะ <laughs> ลงไลค์ก่อนดีกว่าลงไลค์ก่อนดีกว่าจะรีบเอาเงินไปให้เขาก่อนนะก้อนเนี้ยไม่ไม่อยู่แล้วเดี๋ยวไปละ หายวับไปกับตาเดี๋ยวหาใหม่เนี่ยสองเดือนหาได้ค่ะเงินก้อนเนี้ยขอเวลาแค่สองเดือนถ้าทําทุเรียนนะเดือนเดียวขอเดือนเดียวเลยแต่ว่าต้องไลฟ์ทั้งคืนทั้งวันนะ <c oughs> นี่ไงนี่แหละนี่แหละจะไปจ่ายเขาเนี่ยไม่ใช่เงินตัวเองนะและเดี๋ยววันที่อ่าอันนี้ก้อนหนึ่งแล้วนะเดี๋ยววันที่สามสิบเดี๋ยววันที่สามสิบอีกประมาณเท่าเนี้ล้านสี ตัง้งใจอีกก้อนหนึ่งเออสรุปภูมิใจค่ะภูมิใจเงินสะอาดภูมิใจเงินที่ได้มาด้วยสัมมาอาชีวะภูมิใจนะคะภูมิใจรู้สึกภูมิใจในตัวเองไม่ช่ศรัดทาอะไรคะ่ะตัททาตัวเองรัทธาตติปัญญารัทธาความสามารถนะคะเออเรียวแรงในตัวเองแรงกายแรงใจในตัวเองค่ะ นะคะเออทำงานติจริตจบนะคะเออไหนคะมาเอาตังก่อนออทุกคนลงไลค์ก่อนนะลงไลค์ก่อนเดีย๋ยวเจอกันเดีย๋ยวเจอกันอีกรอบหนึ่งไปจ่ายต